นี่คือจุดเริ่มต้นของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง เฮ้ย เอ็งอะเอาเงินมาดิ พี่ไม่เอา ผมมีเงินแค่ยี่สิบบาทเองพี่ นี่มันเงินที่แม่ผมเอามาให้อย่าเอาไปเลยพี่ ตูไม่สนว่าใครเอามา แต่เอ็งต้องเอาเงินมาให้ข้า เข้าใจไหมไอเด็กกระโปรงเข้าใจแล้วครับพี่เอาไปครับพี่ยี่สิบบาทแล้วอย่ามาทำอะไรร่างกายผมนะพี่ผมขอร้องเลยล่ะ แค่นี้ก็จบจะให้พูดมากทำไมวะ โอ้ดูตีเลย โอ้โห หนังเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย หนังเรื่องเจ๊หงเนี่ยปะทะก็อดซิลล่าเนี่ย โอ้ยโคตรเฟี้ยวเลย เจ๊หงนี่เป็นนางเอกนะเนี่ย โอ้เฟี้ยว เอาละนักเรียนหึวันนี้มีเด็กใหม่เข้ามานะนักเรียนนั่นมันเด็กใหม่งั้นหรือทำไมหน้าตาคุ้นๆ มันฉันเคยเห็นมาที่ไหนมาก่อน น่าจะคิดไปเองละมั้ง สวัสดีครับ ผมชื่อว่าไนท์แมนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นเพื่อนใหม่ของทุกคนนะครับ นี่นายเป็นเด็กใหม่งั้นเหรอ ฉันเพิ่งเคยเห็นนายเป็นครั้งแรกนะเนี่ย แล้วนายย้ายมาจากที่ไหนหรืออ้าวแล้วหน้ากากนั่นคือหน้ากากอะไร เออ อ๋อ หน้ากากนี่เหรอ เออ คุณอย่าไปสนใจเลยนะ แต่ว่าเรื่องราวนั้นก็ไม่จบสิ้น